ก็เกมแรกวันนี้ก็ก็ดีใจกับกับชัยชนะของพวกเราค่ะแต่ว่ามันก็ยังมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆทั้งเกมรุกและเกมรับที่จะต้องไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงกันใหม่
อืมมีได้ดูญี่ปุ่นเล่นไหม
ได้ดูค่ะได้ดู
เป็นเป็นไงบ้างรู้สึก
ถ้าถามก็โอเคนะคะเขาเล่นดีเขามีความแบบเขาทักษะดีความสามารถเฉพาะตัวดีแล้วก็ระบบเกมเป็นจุดเด่นของเขาก็คือมันมันมีระบบเกมที่ที่ดีพอสมควร
อ่า อ่าฮะ ถ้าเราต้องเจอนี่เป็นยังไงบ้าง
ถ้าเราต้องเจอก็เราก็ต้องสู้เต็มที่อะค่ะแต่ว่าคืออย่างอย่างแรกก็คือต้องเราก็ต้องเรียนรู้เขาให้มันเยอะๆแล้วก็มาปรับความผิดพลาดรายละเอียดเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราผิดพลาดในเกมแรกหรือว่าเกมต่อๆไปที่เราจะจะเจอก่อนที่จะเจอเขาเงี้ยต้องทำการบ้านมาเยอะพอสมควรเอ่อถ้าถามเติ้ลก็มันก็มันก็ยังมันก็มีความลงตัวในระดับหนึ่งแต่มันก็ยังไม่ทั้งหมดค่ะเพราะว่าเรามีเวลาเตรียมทีมแค่เดือนเดียวที่มารวมตัวกัน
อืม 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 พูดถึงการเคยคว้าเหรียญทองเอเชียอินดอร์เกมนะครับเป็นระดับแชมป์เอเชียเลยตอนนี้เติ้ลมองว่าประสิทธิภาพเราพอพอจะถึงตรงนั้นได้ไหมตอนเนี้ย
ประสิทธิภาพเราพอถึงตรงนั้นได้ไหมมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะแต่ว่ามันเรายังพอมีเวลาที่จะต้องฝึกซ้อมกัน
อ่า
ในในอีกประมาณ สามสี่ เดือนข้างหน้าก็คิดว่าเราจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็เรียนรู้แล้วก็
อืม อืม
ตั้งใจฝึกซ้อมในระบบของโค้ชแทคติกของโค้ชต่างๆก็ช่วยกันค่ะ